เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกล ขอร่วมอภิปรายต่อญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรหรือ Entertainment Complex นะครับ ท่านประธานครับที่ผ่านมาประเทศไทยเผชิญกับปัญหาอาชญากรรมอยู่หลายประเภทนะครับทั้งที่เกิดในประเทศไทยและนอกประเทศไทย อาชญากรรมแต่ละอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการพนันยาเสพติดค้ามนุษย์นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันพัวพันกัน ยากที่จะแยกออกจากกันได้ ผมเองนะครับปัจจุบันทำหน้าที่ในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงและกิจการชายแดนนะครับ แม้ว่าจะทำภารกิจนี้ได้ไม่นานแต่ก็พบว่า บริเวณพื้นที่ชายแดนของเรามีปัญหา กิจกรรมที่ผิดกฎหมายมากจริงๆ ดังนั้นครับถ้าเราไปลงในรายละเอียดอย่างบางธุรกิจอย่างเช่นบ่อนการพนันอย่างเช่นบ่อนที่เป็นโรงแรมออ่างนะครับซึ่งเป็นของนายออ่างเนี่ย เราก็จะพบว่าขณะที่นายออ่างนะครับเป็นเจ้าของโรงแรมก็มีความเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหลายอย่าง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือความผิดฐานฟอกเงินและยาเสพติด การดำเนินธุรกิจของบ่อนออ่างที่ผมว่าเป็นตัวอย่างนะครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของบ่อนแบบนี้ มันเข้าไปสู่รัฐบาลทหาร เมียนมา แล้วรัฐบาลทหารก็ใช้เงินดังกล่าวในการไปซื้ออาวุธและปราบปรามชนกลุ่มน้อยนำไปสู่เกิดสงครามกลางเมืองแล้วนำไปสู่ผู้ลี้ภัยที่เข้ามาฝั่งไทยกลายเป็นว่ามีการค้ามนุษย์มี สิ่งที่ผิดกฎหมายใหญ่โตไปอีกสุดท้าย เราเองก็ต้องใช้เงินภาษีของประชาชนในการดูแล ผู้ลี้ภัยที่เข้ามาในประเทศไทย มากไปกว่านั้นถ้าเราไปลงรายละเอียดเราก็จะเห็นว่าบ่อนการพนันเหล่านี้อย่างที่ผมยกตัวอย่างก็จะไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มว้าแดงซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดระดับโลกเครือข่ายยาเสพติดนี้ก็จะส่งยาเข้ามาที่ประเทศไทยเราซึ่งเป็นคนไทยไปเล่นการพนันที่บริเวณชายแดนยาเสพติดก็มาขายคนไทยสุดท้ายประเทศไทยของเรารับกรรมในทุกรูปแบบ ดังนั้นครับมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง เมื่อปัญหามันลุกลามแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำครับ เราต้องแก้ปัญหา ที่มีอยู่การที่กฎหมายของเราทำให้บ่อนคาสิโนต่างๆนะครับซึ่งเป็นที่ต้องการของลูกค้าชาวไทยนะครับผิดกฎหมายแบบนี้ เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าสุดท้ายเนี่ยมันไม่สอบสอดคล้องสอดรับกับธรรมชาติของคนไทย แล้วเมื่อเราปล่อยให้กลายไปอยู่พื้นที่ชายแดนกฎหมายเข้าไปถึงไม่ได้ บรรดานายทุนต่างๆที่ไปสร้างบ่อนตามชายแดน จำนวนมากก็จะไปจ้างบรรดาชนกลุ่มน้อยขอเช่าที่ขอเช่าต่างๆสุดท้ายเกิดเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นธุรกิจผิดกฎหมายจำนวนมาก ทำร้ายประเทศไทยอย่างรุนแรง ดังนั้นครับท่านประธานครับ ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องมีการทบทวนในเรื่องของจุดยืนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับถ้าเราพิจารณากันอย่างรอบคอบสภาชุดที่แล้วเคยมีการตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่อง Entertainment Complex แต่ ก็มีข้อครหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้อครหาว่ามีการให้กลุ่มทุนหรือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคาสิโนมา present งานในกรรมาธิการดังกล่าว เมื่อมีการ present กันเสร็จก็อาจมีการนำรูปภาพที่ถ่ายกับกรรมาธิการไปหลอกคนต่างชาติเพื่อระดมเงินให้มากขึ้น ด้วยการหลอกว่ากำลังจะมีการตั้งคาสิโนในประเทศไทย แล้วนำมาสู่จีนหลอกจีน โดยใช้กรรมาธิการของพวกเราเป็นเครื่องมือ ผมเนี่ย ได้ยินแว่วๆมาว่าการที่คนเหล่านี้เข้ามา present งานนะครับ เผลอๆนี่ไม่ได้มาฟรีๆนะ มีการจ่ายเงินให้กับนักการเมืองบางท่านเพื่อให้สามารถมา present งานได้ นี่คือสิ่งที่กรรมาธิการชุดนี้ที่กำลังจะตั้งต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดกรณีแบบนี้อีก ยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประธานเพื่อตัวอย่างที่รูปธรรม มันมีบริษัทหนึ่งครับ ผมต้องไฮไลท์เพราะบริษัทนี้เคยมาพิจารณาในการ present งานที่กรรมาธิการชุดนี้ บริษัทนี้ชื่อบริษัทหยาไทยครับ เป็นเจ้าของโครงการชเวโกโกที่อยู่ชายแดนติดกับจังหวัดตาก บริษัทนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และค้าอวัยวะ เจ้าของบริษัทชื่อเสือจื้อเจียง ถูกจับวันนี้ติดคุกในเมืองไทยสุดท้ายบริษัทนี้มา present งานในกรรมาธิการของสภาเราเป็นไปได้ยังไงครับท่านประธาน ดังนั้นครับ ถ้าเราปล่อยไม่มีการควบคุมอะไรเลย สุดท้ายนะครับพวกเราจะตกเป็นเครื่องมือ ของการเข้าไปเกี่ยวข้องกับไม่ใช่แค่ธุรกิจอย่างบ่อนการพนันนะฮะ มันอาจจะกลายเป็นการค้าอวัยวะมันอาจจะกลายเป็นยาเสพติดมันอาจจะกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในรูปแบบต่างๆดังนั้นท่านประธาน ผมอยากขอร้องท่านประธานอย่างนี้ ว่าในเมื่อเราต้องตั้งกรรมาธิการชุดนี้ซึ่งผมคิดว่ามีความจำเป็น แต่เราจำเป็นต้องมีการกลั่นกรองผู้ชี้แจง ผู้ที่จะมานั่งเป็นที่ปรึกษา ผมคิดว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องได้รับความร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงหน่วยงานความข่าวกรองต่างๆเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่ซ้ำรอยแบบคราวที่แล้วอีก ทั้งหมดทั้งมวลท่านประธานครับด้วยเวลาอันจำกัด ผมก็หวังว่ากรรมาธิการของเราที่จะตั้งครั้งนี้จะนำไปสู่การศึกษา เพื่อเปิดโอกาสและสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่จริงๆไม่ใช่ทำให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนระหว่างตัวเองและผลประโยชน์ของรัฐ ผมเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจ ว่าถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงจุดยืนในเรื่องของคาสิโนเช่นให้ประเทศไทยของเรามีได้ มันจะนำไปสู่การล่มสลายของบรรดาบ่อนการพนันและธุรกิจคาสิโนที่อยู่รอบประเทศไทยแล้วนั่นหมายความว่าเงินของคนไทยจะเข้าสู่รัฐบาลไทยและใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศต่อไปขอบคุณครับท่านประธานครับ